โอเคนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กันในเกม Raise a floppa กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็อยู่กับผมนะครับ ZGTH นะครับ ก็เอาเป็นว่ามาดูคลิปกันเลยเนาะ ก็ทุกคนถามกันมาเยอะนะครับว่า เฮ้ย เราจะเอาถ้วยรางวัลพวกนี้ยังไงนะครับ เพราะว่าบางคนเขาก็ทำไม่เป็นไง เออประมาณนั้นเนาะ ก็เอาจริงมันมีแปดถ้วยรางวัลนะครับ แต่แค่ผมมาทำไม่เสร็จอันนึงเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดอันสุดท้ายเนี่ยเราจะต้องใช้เงินหนึ่งร้อยนะครับหนึ่งร้อย บี เนาะ ก็ถ้าทำได้มันก็จะตั้งเป็นถ้วยตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งวิธีการทำนะครับ ของถ้วยรางวัลง่ายๆเนาะ ผมก็จะยกตัวอย่างอันแรกเลย Revolution นะครับ Revolution คืออะไรใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าเรานะครับ อ่า เรียกว่าง่ายๆครับคือนะ เวลาที่อุกกาบาตตกอะไรประมาณนั้นเนาะ มันจะมีเศษหินอุกกาบาตนะครับ โอเคเนาะ ก็มันจะเป็นเศษสีแดงๆเนาะ ก็พอเราได้เศษหินอุกกาบาตเนี่ย แล้วก็มาที่ ยู เอฟ โอ เลยนะครับ ก็พอเราเข้ามาประมาณนี้นะครับปึ๊บ เราเข้ากดแล้วก็มาเทรดตรงนี้เนาะ เทรดกับเจ้า Space Junk นะครับ จากนั้นเราก็ซื้อนะครับ Curse Ultra มาเลยนะครับ อ่า พอเราซื้อมาเสร็จใช่ไหม เราก็ออกมานะครับ โอเคเนาะ พอเราซื้อออกมานะครับ แล้วก็เข้าแล้วก็มาที่บ้านนะครับ คุณจะสังเกตว่ามันจะมีตัวใหม่ได้เพิ่มขึ้นมานะครับ มันจะเป็นตัวบิงกัสนะครับ ตัวนี้เนาะ เมื่อนะครับ เรากด E นะครับ เด็กเราก็จะหายไปในบ้านตัวหนึ่งนะครับ เห็นไหม มันจะหายไปหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณถวายมันครบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย คุณสามารถเสกบอสออกมาได้นะครับสำหรับใครที่แบบว่าอยากไปดูวิธีการเสกหรืออยากดูอะไรที่มันละเอียดกว่านี้เนี่ย ก็ไปดูในคลิปเออสอนเสกบอสเป็นการละกันผมก็จะทำการแบบว่าปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์เนาะว่าคลิปหนึ่งคลิปสองอะไรประมาณนี้เนาะ ก็สามารถไปดูกันได้นะครับ โอเคเนาะ พอเราสู้เสร็จเนี่ยเราก็จะได้เป็นถ้วยรางวัลตรงนี้มานะครับ ต่อไปนะครับก็ home นะครับ home ทำอะไร home มันทำยังไงใช่ไหมครับ เราจะต้องซื้อนะครับ ใน shop เนาะ ซื้อเอ่อ Ultra ตัวนี้มานะครับ เออเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดเสียงแล้วกันหรือว่าคือเราซื้อตรงคือเราซื้อ Ultra นี้มานะครับ พอเราซื้อมาเนี่ย เราก็จะได้เจ้าของตัวแมวที่คล้ายๆศาลเจ้านะ แล้วก็วาดให้มันครบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ใช้เงินประมาณห้าสิบกว่าล้านเนาะ ที่ผมคำนวณนะครับ ก็น่าจะได้ประมาณห้าสิบสี่สิบล้านแหละเนาะที่รวมๆกันเนี่ย ก็ผมขอก็คือนะครับไอ home กับ Eternity เนี่ยมันจะอยู่เดียวกันนะครับ ก็เอาว่าถ้าเกิดว่าใครอยากแบบว่ารู้ละเอียดกว่านี้เนี่ย หรือว่าอยากรู้วิธีการไปได้ไอสองอันนี้ก็สามารถนะครับ ไปดูคลิปผมได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะแท็กเอาไว้นะผมก็จะปักปักหมุดเอาไว้นะครับ มันจะเป็นคลิปหนึ่งคลิปสองนะครับซึ่งผมก็จะวางไว้ในคลิปสองนะครับประมาณนั้นเนาะ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นเงินหนึ่งหนึ่ง billion นะครับ million นะครับ million ไม่ใช่ billion เนาะ million นะครับ เมื่อเราไปตังหนึ่งล้านเนี่ย เราก็จะสามารถได้ถ้วยรางวัลได้เลยนะครับ ซึ่งง่ายมากนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่เนาะ ต่อไปนะครับก็คือ Bone of the Teeth นะครับทำอะไรได้ใช่ไหมไม่ใช่ดิทำไมชอบบอกว่าทำอะไรได้วะทุยนะครับ แล้วก็ โอเคนะวิธีการได้ของ Bone of the Teeth นะครับ เราจะต้องนะครับทำตามสูตรอาหารอะทำตามสูตรอาหารที่มันบอกตรงนี้ไว้นะครับ ถ้าเกิดว่าเรา on เกมมากๆเนี่ย มันจะมีจดหมายส่งมาให้เราเนาะ มันก็จะมาให้เราเองตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครยัง unlock ไม่เป็นเนี่ย หรือว่ามันยังไม่มีแบบว่าตรงนี้ขึ้นให้ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับ ก็สามารถไปดูคลิปผมได้เนาะ ผมก็จะปักไว้ที่คลิปที่สามนะครับ ก็มันเป็นคลิปแบบสูตรอาหารทั้งหมดเลยเนาะ ก็ผมได้สอนหมดแล้วนะครับ ประมาณนั้นเนาะ โอเคครับ ต่อไปนะครับ ก็จะมีหนึ่ง billion นะครับ เมื่อคุณมีตังค์หนึ่ง หนึ่งพันล้านเนี่ยก็สามารถได้แล้วเนาะ ส่วนอันต่อไปนะครับ ก็จะเป็นนะครับ อันที่ชื่อว่าเออเป็นหนึ่งร้อย billion อ่ะ ก็มันก็จะตั้งประมาณนี้เนาะ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็แค่นั้นแหละนะครับ สามารถไปดูได้นะครับ ตามคลิปที่ผมแท็กเอาไว้ หรือว่าคลิปที่ผมปักหมุดเอาไว้เนี่ยก็สามารถไปดูได้เนาะ ก็วันนี้ไปแล้วนะครับผมเนาะ เจอกันคลิปหน้าผม see you again later บ๊ายบาย